ซ่อมเกียร์ออโต้
16ป่ะ15 16
ตัวนี้เป็นของ Honda Accord
ถือว่าใช้ได้
ใช้ได้
Honda Accord
เอาต่อไป shift A ตัวนี้
กำลังตรวจสอบ speed sensor ตรวจสอบ
จิ้มผิดชีวิต
Solenoid lock up clutch shift
จิ้มผิดชีวิต
Solenoid gear นะ lock up clutch ก็มี A กับ B นะครับ solenoid A กับ B ส่วน shift solenoid gear ก็มี A กับ B เหมือนกัน กำลังตรวจสอบว่าค่าความต้านทานอยู่ในสเปคไหม รวมทั้ง speed sensor ด้วยนะ Input กับ Output ว่าอยู่ในสเปคไหม เพราะพวกนี้เป็นตัวสำคัญที่ควบคุมการเปลี่ยนเกียร์นะครับ ควบคุมการเปลี่ยนเกียร์
ตัวนี้เลยแต่ปลั๊ก
เพราะนั้นช่างที่จะซ่อมเกียร์ออโต้เนี่ยจะต้อง ตรวจสอบพวกนี้เป็นนะครับ แล้วก็รู้เรื่องของวงจรไฟฟ้า
ไม่ดิ้น
ที่จ่ายไฟมาจากกล่อง ECU ว่ามายังไง
ถูกแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเรามาเรียนก็จะได้รู้ลึกๆเรื่องระบบไฟฟ้า นะ solenoid lock clutch มันทำงานตอนไหนเมื่อไหร่
5
มานี่
ตารางการทำงานเกียร์ 1 2 3 4 เนี่ย
ถึง16
Solenoid A กับ B มันทำงานยังไง
ไป B
หลังนั้นก็ไปรื้อภายในดูระบบน้ำมันนะ ดูระบบน้ำมัน ดูผ้าคลัตช์ เป็นยังไง อันนี้ก็จะถ่ายทอดให้ครับ อย่าลืมครับ ถ้าสนใจที่เรียนซ่อมโอฮอนเกียร์ออโต้ทักมาครับ 0815140369 0815140369 เขาสอนให้มีโตโยต้าฮอนด้ามิตซูนิสสันแล้วก็เกียร์ CVT ด้วยนะครับ
อืมดีตัว
โอเค ขอบคุณครับ
15